นี่ไงมาแล้ว เฮ้ๆไปไหนมาจง
ไปส่งหน่อ
อ๋อขายหน่อไม้เนาะตอนนี้ปลูกข้าวโพดอยู่แล้วจง
อ่าขุดหลุมข้าวโพด
อ๋อแล้ว
กล้า
แล้วหยอดเม็ดเสร็จยังนักบุญแห่งป่านักฆ่าแห่งพงไพร ใช้จอบขุดทีละหลุมทีละหลุมนะครับ สวัสดีครับผมวรวิทย์ในวันนี้นะครับต้องบอกก่อนว่าผมไม่ได้มานอนนะครับวันนี้ มาหาจงนะครับแต่ว่าไม่เจอจงอีกแล้วนะครับแต่รู้สึกว่า ข้างในบ้านอ่ะจะเปิดวิทยุอยู่ซึ่งคิดว่าจงอาจจะ ไปเข้าป่าหรืออาจจะไปธุระที่ไหนสักที่หนึ่งนะครับแต่ก็น่าจะอยู่แถวนี้แหละ ก็คือกลางคืนนะก็กลับมานอนที่นี่แต่ว่ากลางวันก็จะไปนู่นไปนี่ทำงานนู่นเข้าป่านี่อะไรอย่างนี้ ในครั้งนี้นะครับก็จะพาทุกคนมาชมวิวบรรยากาศบ้านจงแล้วก็ เอาไอ้ที่จริงอ่ะ ไม่ได้มาชมวิวอะไรหรอกนะครับที่จริงเอาของฝากมาให้จงนะครับก็คือไอ้นี่ อันนี้รู้สึกจะเป็นยางมัดผมนะครับมี อ่า เอฟ ซี ส่งมาให้จงนะครับแล้วก็อันนี้ด้วยนะครับกาแฟก็เลยเอามาให้จง เช้าเช้าจงจะได้กินกาแฟนะครับแล้วก็ สดชื่นตื่นไปทำงาน <laughs> แต่จงไม่อยู่เดี๋ยวก็จะเอาฝากไว้ข้างหน้าประตูนี้นะครับจงกลับมาก็เห็น ก็เดี๋ยวพาดูบรรยากาศรอบๆบ้านจงว่า ไม่ได้มาเป็นเดือนๆแล้วนะครับก็คือมาแหละแต่ว่าไม่ได้ถ่ายเป็นเดือนละเดี๋ยวดูว่า มันเป็นอย่างไรแล้ว ผมก็ขี่รถคันนี้มา รถวิบาก เล็กๆนะครับ เอ็ม เอส เอ็กซ์ แปลงเป็น ซี อาร์ เอฟ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ และสติกเกอร์จะเป็น Suzuki อาร์ เอ็ม แซด บ้านจงก็ยังคงเดิม แต่เพิ่มเติมคือแถวแถวไร่นะครับโอ้แล้วก็มี นี่ด้วย นี่น่าจะเอาไว้ ไล่พวกเหยี่ยวนะครับพวก สัตว์ปีกที่จะมากินไก่ จงน่าจะเลี้ยงไก่ เนี่ย พวกไก่เนี่ย เวลามี มันหากินแถวนี้เนี่ยถ้าเหยี่ยวอยู่บนท้องฟ้าหรือบนต้นไม้อะไรอย่างนี้มันบินมาเห็นมันก็จะโฉบลงมากินไก่ เดี๋ยวเรามาดู ตรงนี้ก่อนเลยตรงนี้จะเป็น ข้าวโพด ต้นไม่สูง ออกฝักแล้ว ซึ่งอาจจะไม่ได้ใส่ปุ๋ยหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจ ต้นก็เลยเตี้ยๆสูงแค่ประมาณเนี่ยจนถึงยอดเนี่ยแค่เมตรครึ่ง บางต้นก็จะสูงหน่อยบางต้นก็เตี้ยหน่อย ทางฝั่งด้านบนนี้ ก็จะเป็น ไร่ข้าว นี่ก็เริ่มโตแล้ว สูงประมาณหนึ่งศอกละ เขียว งดงามเลยทีเดียว แล้วก็มีหุ่นด้วย มีหุ่นแล้วก็มีอาวุธด้วย ไล่นกไล่กานะครับ แต่คงไล่ได้แป๊บเดียวนะครับ <laughs> เดี๋ยวนกดูแล้วมันนิ่งๆนกก็มา กิน แต่ตั้งแต่น่าจะตอนปลูกแล้วนะครับเพราะว่าถ้าโตแบบนี้เนี่ย นกไม่กินละ โอ้แถวนี้ รู้สึกว่าจงจะขุดหลุมไว้ ปลูกข้าวโพดแต่ว่ายังไม่ได้ใส่เม็ดน่าจะค่อยใส่เม็ดทีหลัง นู่นขุดไว้เป็น เต็มไปหมดเลยเต็มเนินเขาฝั่งนู้นด้วย แต่ฝั่งนู้นไม่แน่ใจว่าใส่เม็ดไปแล้วหรือยัง ใช้จอบขุดทีละหลุมทีละหลุมนะครับ บนดอยที่มันชันเกินอ่ะ เขาจะขุดแบบนี้เลย แต่ถ้าสมมุติว่า ถ้าชันแค่นี้ที่จริงอ่ะใช้เอเครื่องหย่อนเมล็ดได้อยู่ แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมจงถึงใช้จอบนะครับ แต่ถ้าใช้จอบอ่ะมันจะชัวร์กว่าแต่ว่ามันจะเหนื่อยกว่าเยอะเลย ใช้จอบต้องขุดทีละหลุมทีละหลุมแล้วก็ต้องหย่อนเมล็ดนะครับหลุมละสองเมตรสองเมตร แต่ถ้าใช้ไอ้เครื่องหย่อนเมล็ดอ่ะเราก็จะดันไปเลย ไวกว่าประมาณสี่เท่าห้าเท่านะครับ ทางฝั่งด้านนู้นเหมือนเมื่อก่อนจะเป็นขึ้นช่ายนะครับตรงตรงนี้ แต่ว่าเก็บขายหมดแล้วก็เลยโล่งๆยังไม่ได้ขุดหลุมปลูกข้าวโพดไม่แน่ใจว่าจะปลูกอะไรต่อ แต่แถวนี้เนี่ยยังไม่ได้หยอดเมล็ด เรามาดูด้านล่างบ้าง ข้างล่างก็เป็นข้าวเช่นเดียวกัน นี่ ปีนี้น่าจะได้ข้าวกินแล้วปีแล้วเนี่ยข้าวไม่ดี ต้องไปซื้อเพิ่มปีนี้อาจจะเพียงพอ เต็มบริเวณตรงนี้ ไปข้างล่างนี้ เนี่ยข้างล่างนี้ลงไปสุดข้างล่างนู่นเลยแต่ว่าไม่เห็นมันบัง ก็ถือว่าไม่ดีมากแต่ก็ไม่ได้แย่อะไร ก็น่าจะได้กินแน่ๆ ก็เขียวๆ ทางฝั่งนู้น เป็น ไม่แน่ใจว่าขึ้นช่ายหรือผักชี แม่มาหว่านไว้นะครับ ที่ตรงที่มัน เยอะๆนั้น ส่วนที่เป็นต้นเป็นต้นนี้ก็คือ หว่านแล้วมันบางจุดที่มัน ติดกันเกินนะครับชิดกันเกินแม่ก็จะถอนมาปลูกเป็นต้นเป็นต้นอยู่ข้างล่างหน่อยหนึ่งตรงนี้ ก็แบบนี้เลย ไร่ช่วงนี้ก็ประมาณนี้นะครับ มะละกอต้นนี้นี่ดกตลอดเลยนะครับตลอดเวลา เหมาะแก่การแก่การเอามาตำส้มตำตำไปแล้วหลายครั้งนะครับก็ไม่หมดสักที เวลาสุกจงก็น่าจะเก็บกินบ้าง ป่าด้านหลังสวยงามที่สุดนะครับในหน้าฝนเนื่องจากว่า เขียว ทั่วไปหมดไม่มีสีน้ำตาลแห้งแล้งให้เราเห็นเลย แล้วก็พวกต้นไม้สีขาวสีขาวยืนต้นสูงสวยงามมาก เป็นต้นเป็นต้นแบบนี้เลย แล้วก็พวกกล้วยป่านะครับ ที่เห็นเป็นต้นเป็นต้นนั้นก็คือกล้วยป่า บางคนอาจจะสงสัยเอ้ยสวนกล้วยหรือเปล่าไม่ใช่นะครับคือกล้วยป่านั่นเอง แล้วก็พวกเถาวัลย์ ปกคลุม ต้นไม้ต้นหญ้าอะไรเต็มไปหมดตรงนู้นเลย ตรงนู้น ต้นนี้น่าจะเป็นต้นไทร นักบุญแห่งป่านักฆ่าแห่งพงไพร นักบุญแห่งป่าก็คือ มันมีผลไม้ลูกไทร ให้พวกสัตว์ป่าต่างๆได้กิน นักฆ่าแห่งพงไพรก็คือ มันจะอาศัยเกาะต้นไม้อื่นนะครับทำให้ต้นไม้ที่มันเกาะเนี่ย โตไม่ไหวแล้วก็ตายในที่สุด ทึบสุดๆในช่วงนี้ โอ้โห ทึบอย่างนี้เลย เถาวัลย์ต้นไม้ต้นกล้วยอะไรเต็มไปหมด ส่วนฝั่งนี้ ฝั่งนี้จะเป็นพวกกอไผ่ซะส่วนใหญ่ แล้วก็มีต้นไม้บ้างเป็นบางต้นบางต้น จงก็จะหาหน่อไม้แถวนี้บ้างในบางครั้ง แล้วก็บนยอดเขาลูกนี้ ผมมั่วและจงก็ได้ทำการ สร้างไอ้แคร่ไว้ข้างบนนู้นนะครับก็ไปนอนแล้วหลายครั้งมาก ซึ่งหลายคนก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับในช่องวรวิทย์ ทางฝั่งด้านนี้นะครับก็จะมี อะโวคาโดต้นเล็กๆต้นหนึ่งแต่ว่า แก่หมดแล้วจงก็ยังไม่เก็บกิน อาจจะกินไม่ทันนะครับเหลือแค่ไม่กี่ลูกละ สีม่วงนี่คือโอ้โหแก่จัดๆละ หมดแล้วนะครับปีนี้ ก็เจอกันอีกทีปีหน้านะครับอะโวคาโดของพวกผม ก็เหลือแค่ไม่กี่ลูกเก็บไว้กิน แก่จัดๆมากๆแล้วตอนนี้ ก็ข้างล่างนี้ก็จะมี เอ เสาวรส แต่รู้สึกว่าน่าจะไม่มีลูกสุก เขียวๆอยู่เลย จงก็ทำพวก เสาแล้วก็พัดพัดพัดข้างบนให้เสาวรสเลื้อยขึ้นข้างบน แบบนี้ ไม่แน่ใจพันธุ์อะไรลูกสี ม่วงๆถ้าเวลาสุกนะครับถ้าไม่สุกก็จะสีเขียวๆสุกจะออกม่วงๆชมพูแดงๆหน่อยๆ แต่รู้สึกว่าไม่ค่อยจะดีเลยไม่ค่อยสวยเลย แล้วก็สับปะรดด้วยนี่ จงก็ปลูกไว้ เยอะอยู่นะครับเต็มบริเวณนี้ไปฝั่งนู้นเลย แต่รู้สึกว่าจะโตไม่ค่อยไหว ก็มาเยี่ยมจงมาหาจงเอาของนิดหน่อยมาให้จงแค่นั้นนะครับก็คือ เหมือน เอฟ ซี ส่งมาให้นะครับเอ น่าจะเป็นยางรัดผมนะครับสีดำแล้วก็อีกกาแฟ เหมือนกับว่าจงจะมาแล้วแน่เลยนะครับ ว้าวจริงด้วยนะครับเดี๋ยว เราดูกันว่าจงไปไหนมากันแน่นะครับ นี่ไงมาแล้ว เฮ้เจอพอดีนะครับยังดีที่ยังเจอจงอยู่นี่เลย <laughs> มาแล้ว เดี๋ยวไปถามกันนะครับว่าจงไปไหนมา รถจงนี่สุดยอดสมบุกสมบันนะครับ มีคันใหม่คันหนึ่งสีแดงแต่ว่า พ่อขี่อยู่นะครับจงก็เลยขี่คันนี้นะครับ โอ้โหเบาะก็ไม่มีนะครับ <laughs> นั่งอย่างง่ายๆแบบนี้แหละลุยป่าไม่ต้องกลัวรถพังนะครับเพราะว่ามันพังอยู่แล้วนะครับ เหลือแค่วิ่งได้แค่นั้นเอง ไปไหนมาจง
ไปส่งหน่อ
อ๋อขายหน่อไม้เนาะ นี่เอาอันนี้มาให้จงเขาส่งมาให้ กาแฟแล้วก็ที่มัดผม ยางรัดผมเนื่องจากจงผมยาวเกินเขาก็เลยส่งมาให้รัดผม
ครับขอบคุณครับ
<laughs> โอ้จงก็ซื้อขนมปังน้ำเลยมาเต็มเลยเนาะ สุดยอด โลละกี่บาทจงตอนนี้
หกบาท
หกบาทอ๋อขึ้นแล้วเนาะ
อืมขึ้นบาทนึง
อืมเมื่อก่อนห้าบาทเนาะอืม
<laughs> แต่ว่าหน่อก็ไม่ขึ้นแล้ว
อืมใช่ปลายฤดูแล้วเนาะหน่อน้อยลงหายากขึ้น แต่ก็ราคาขึ้นมานิดนึง จงอยู่นี่จงซื้อน้ำกินตลอดเลยใช่ไหมจง
ใช่ใช่ส่วนมากเลย
อ๋อจะได้สะอาดเนาะ
อ่า
แล้วน้ำใช้อ่ะจง
ใช้ถ้าน้ำหุงข้าวอะไรอาอะไรอย่างนี้ก็ปั๊มมาขึ้นมาเออแต่ว่าน้ำหุงข้าวนี่ตักมาจากหาก
อ๋อปั๊ม
ที่เขา
อ๋อ
ลองจากตาน้ำมา
อืมน้ำหุงข้าวทำกับข้าวอะไรอย่างนี้ก็จะ
อ่า
เป็นตาน้ำเนาะ
อ่า
ส่วนถ้าน้ำอาบน้ำก็เป็นน้ำในห้วยเลยเนาะ
อ่า
ปั๊มขึ้นมา
ใช่ใช่
อืมก็โอเคนะครับประมาณนี้ จงก็อยู่อย่างสันโดษสบายๆนะครับในหุบเขา อุณหภูมิตอนนี้ก็ นี่เลยยี่สิบ เจ็ดนะครับองศา กำลังดีเย็นๆสบายๆไม่ต้องเปิดแอร์แอร์ธรรมชาตินะครับ ไม่ร้อนเหมือนพื้นราบในเมือง อากาศดีสุดยอด ก็โอเคนะครับได้เจอจงละก็ ดีละจงจะได้รู้นะครับแล้วก็มาดูจงว่าจง ทำอะไรยังไงแล้วนะครับอีกไม่นานก็จะพาจงไปเข้าป่าบ้างละนะครับถ้าจงว่าง ตอนนี้ปลูกข้าวโพดอยู่ละจง
ก็หลุมข้าวโพด
อ๋อแล้ว
ถ้ากลับ
แล้วหยอดเม็ดเสร็จยัง
ยังกลับบ้านก็บอกแม่
ยังเลยเนาะ
<laughs> มาหยอด
อ๋อให้แม่มาหยอดเนาะเอาเม็ดมาเนาะเพราะว่าไม่มีเม็ดใช่ไหม
อ่า อ่า จะ
อ๋อ
บอกแม่
อืมเดี๋ยวไปบอกแม่กลับไปบอกแม่อืมแล้วก็ยาย่านะครับให้เอาเม็ดมานะครับแล้วก็
ยาย่านั่นแหละ
จงกับยาย่าช่วยกันหยอดหรือไม่งั้นเดี๋ยวผมก็จะมาช่วยจงปลูกด้วยนะครับจะได้ มาถ่ายคลิปนอนนี่ซะเลยนะครับช่วยจงทำไร่อะไรอย่างนี้นะครับ คลิปนี้ก็มา ดูจงเฉยๆนะครับก็ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ง่ายๆสบายๆนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้าแล้วกัน